สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ข่าวจริงสปริงนิว สิบเจ็ดนาฬิกานะคะ วันพฤหัสบดีที่ สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า พบกับคุณธีระธัญญาอนันต์ผลและดิฉันจุฑารัตน์เอี่ยมอำพันธ์ค่ะ
การไปเดินทางไปรับทราบข้อกล่าวหาของนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะอดีตนายกรัฐมนตรีนะครับและคุณสุเทพเทือกสุบรรณอดีตผู้อำนวยการสอชวันนี้นะครับก็เต็มไปด้วยการจับจ้องดูว่าทั้งสองคนจะมีปฏิกิริยาอย่างไรแต่ว่าล่าสุดที่ออกมาเปิดเผยโดยโดยคุณถาวรเสนเนียมซึ่งก็อยู่ฝ่ายกฎหมายประชาธิปัตย์นะครับบอกว่าทั้งคุณอภิสิทธิ์และคุณสุเทพก็ไม่ลงนามรับทราบข้อกล่าวหาตามที่ทาง
ค่ะ
ดี เอส ไอ แจ้งเอาไว้เกี่ยวกับเหตุการณ์สลายการชุมนุมบอกว่าทาง
ค่ะ
ดี เอส ไอ เองก็ใช้อำนาจโดยมิชอบนะฮะลุแก่อำนาจในการแจ้งข้อกล่าวหาที่รุนแรงเกินไปนะครับ
ค่ะเงื่อนไขต่างๆที่มีกำหนดมาสี่ข้ออย่างเช่นการจะเดินทางออกนอกประเทศต้องมีการขออนุญาตใดๆเนี่ยนะคะก็ไม่ได้มีการเซ็นจากทั้งสองทั้งสองคนนะนะคะในการเดินทางไปแล้วก็ยังมีการชุมนุมของกลุ่มเสื้อแดงบางส่วนนะคะที่เดินทางไปที่
ครับ อืม
ดี เอส ไอ ด้วยแต่ว่าไม่มีการปะทะกันระหว่างกลุ่มผู้สนับสนุนหรือว่าฝ่ายที่ไม่สนับสนุนนะคะส่วนทางด้านของการชุมนุมการพูดคุยกันของครูจังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ยนะคะวันนี้มีประธานชมรมเครือข่ายพัฒนาครูสู่ประชาคมอาเซียนไปยื่นหนังสือกับนายพงเทพเทพกาญจนารัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการค่ะบอกว่า
ครับ ครับ
อยากให้เพิ่มสวัสดิการรวมทั้งสวัสดิภาพของครูบุคลากรทางการศึกษาในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้รวมทั้งในกรณีเงินเยียวยาต่างๆก็อยากได้ในอัตราที่เท่ากับการจ่ายให้กับคนเสื้อแดงนะคะก็คือ
ครับ
เจ็ดล้านเจ็ดแสนห้าหมื่น บาทด้วยค่ะ
การลงพื้นที่ปัตตานีของนายกรัฐมนตรีในวันนี้รวมถึงรัฐมนตรีและคนอื่นที่เกี่ยวข้องก็ได้รับความสนใจนะครับคณะครูตัวแทนก็จะเข้าไปพูดคุยกับทางท่านนายกรัฐมนตรีมาตรการรักษาความปลอดภัยวันนี้ถือว่าค่อนข้างเข้มงวดทีเดียวครับส่วนบรรยากาศในพื้นที่นะครับแม้ว่าจะมีมติจากสมาพันธ์ครูให้ปิดการเรียนการสอนในช่วงวันพฤหัสบดีและวันศุกร์นี้ก็ตามแต่ว่าบางบางโรงเรียนเนี่ยอย่างปัตตานีก็ยังเปิดอยู่เหมือนกันนะครับ
ค่ะ ค่ะในวันนี้ค่ะเราจะพูดคุยถึงเรื่องของปัญหาที่เกิดขึ้นกับครูในภาคใต้กันต่อเนื่องนะคะในช่วงของเสียงสะท้อนชายแดนใต้ช่วงแรกวันนี้นะคะได้รับเกียรติจากอาจารย์รัฐพงศ์บุญญานุวัฒน์หัวหน้าภาควิชาสังคมศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทาในอดีตนะคะก็เคยอยู่ในพื้นที่ที่จังหวัดยะลาด้วยจะมาพูดคุยให้ฟังถึงความรุนแรงในอดีตที่เกิดขึ้นกับครูในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ค่ะไปติดตามช่วงแรกกับคุณชนิดนันท์ปุณานิธิกันเลยค่ะ
ครับ